แล้วมืดแล้วอันโหล
ไม่มีใครเขานอนกันแล้วเว้ย
มานอนมา
กูอยู่ในเมือง
มึงก็นอนสิมึงก็มีเตียงไม่ใช่เหรอไอ้สัส
โอ้ยเฮียเขียว ไอ้เฮียเขียว
ฮะ นอนไหม
นอน
นอนนอนนอน
เห็นไหมเจาะทะลุ
กูวิ่งลงรูอยู่แป๊บนึง
เอาแล้ว
กูลงรูอยู่
เออกูเจอจุด
ลงรูอยู่ครับ แป๊บนึง
กูเจอ จุดนอนดีๆนี่แอนมึงดูจุดนอนกู
เย่ได้ละ ฮะ
เออ
กูนอนไม่ได้
เอา
ผมนอนไม่ได้
ก็นอนเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นอนกันตอนเช้าแล้วไม่ใช่เหรอ
เช้าเหรอ
กี่โมงนะ
เช้าเหรอ
กูว่าเช้าแล้ว
เช้าแล้วเหรอนี่
ใครอยู่บนบกบ้างอะ
ไม่มีใครอยู่สักคน จะนอนทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ย
โมงกลางคืนนะ
เอาเช้าแล้วเนี่ยวะ เดี๋ยวเอาเมื่อกี้ดวงอาทิตย์ขึ้นหนู <laughs> คือว่าดวงอาทิตย์ตกเดี๋ยว
มึงจะนอนกันทำไม
เมื่อกี้เห็นแบบดวงอาทิตย์ขึ้นหรือ <laughs> อาทิตย์ตก โอ้จะหิวตาย
แอน
ดูไม้ จากเบื้องบนมาครับผม
โอ้กูเจอตรงนี้มึงไม่สำรวจดีแล้วแหละ
เอาเลย มาที่ทีแรกว่าจะไปแล้วแต่
ลืมใช่ไหมกูหลงทางก่อน
ไม่มาละ เดี๋ยวว่ามันเดี๋ยวกูต้องไปทำอย่างอื่นมา
อืม
โอเคเจอเพชรอีกแล้ว
ไม่แต่กูสำรวจให้ละเอียดแบบไม่เหลือของไว้เลยแล้วกูก็ปิดทางเลย
เอ้ยเชี่ยกูไม่มีเพชร
24
ไม่ถูก
โอ้เชิดเชสติ๊กสองอันนี่วะ
โอ้
ถามจริงนะแอน
อืม
กูเป็นตัวหาไดมอนด์เหรอ
ใช่มันเป็น diamond boy diamond man
อาหารจะหมดแล้วครับผม
แอนทองกูหมดแล้ว
โคในเหมืองขุดเลย ไม้ก็อยู่ในเหมืองนั่นแหละ
กู กูหาเพชรอยู่
เนี่ยแกะหลุดเต็มเลยเนี่ยแอน
เออช่างมันแกะตอนนี้กูไม่ได้อยู่นั่นแล้ว
น่าไปอยู่บ้านเดียวกูไหม
กูไปอยู่ที่นอนไอ้บ้านต้นไม้กว่า
อ๋อเหรอ เออ
โอ้ยใจ
โอเคกูว่าพอกูขึ้นไปปุ๊บกูจะ renovate หมู่บ้านนะ กูเป็นสถาปนิกเลยวะ
รีโนเวทใช่
นี่พักมาพูดมาเฮ้ย
เฮ้ยแอน
บ้าไปแล้วแอน
อืม
ทุบต้นไอ้นี้แค่2ต้นได้มา10เม็ด
ยอดเลย
<laughs> ทุบต้นหญ้าได้มา10เม็ด
แอนหิวนะ
สมดุลแห่งเกม
อุ้ยมันชาร์จ ทำไงดีวะ
จะหิวตายแล้วนะ
ทำไงดี
อะไรชาร์จนะ
เดี๋ยวรอ
กำลังจะดูอยู่นี่ไงว่าทำไงดีอ่ะ
อะไรชาร์จ
ไม่รู้นี่ไงกำลังดู
อะไรคือไอชาร์จล่ะอ๋อถูกไอชาร์จ
บุ๊ก เออ
เดี๋ยวเลี้ยงเองด้วยเลี้ยงแกะเองด้วย
ชาร์ปเน็ตหนึ่งซึ่ง
โอ้ชาร์จหนึ่งไอ้สัส
ได้เวลาไปขุด
เดี๋ยวแม่งซอมบี้เหลี่ยมหลัง โอ้
ว่าไอ้กูอยู่ข้างนอก
สงสัยต้องกินแครอทไอแอนละ
ป้ายชื่อโอเค
3
โอเคแต่ว่าทาง
เห็นรูปแบบ
งั้นกูจะหากูต้องเคลียร์รูนี้ก่อน รูนี้เคลียร์ไง
369
ซ้ายโอเค ซ้ายตรง นั่นคือมึงตั้งใจไม่เอาใช่ไหมไอ้ของบางอย่างนี่
ไม่เอา
พวกเหล็ก
เฮ้ยดูแครอทคนอื่นมาเด็ก
ไม่แต่ของบางอย่างเว้ย
แอนขอแครอทอีก2 ชิ้น
ชอบเคลียร์ให้หมดกูก็เล่นไง
กูไปเก็บเองกูไปเก็บแล้ว
ขอคนที่ตัดขนแกะด้วย
ไม่กูเคลียร์ไปแล้วแล้วกูได้ปิดทาง
เหี้ยนี่
กูเป็นชอบแบบเคลียร์แล้วก็ปิดทางเลย
มันแย่งของกู กัด กูกัด
ขอต้นไม้34ต้น
กูถ้ากูทุบตรงนี้สักอันเป็นไรปะ
หาเลย <coughs> ขอให้มึงโชคดี มาจะส่งผลมาโดนกูด้วย
เออกู จะลองแล้ว
โอ้ยเหี้ยเจ็บไอ้สัส
หยาบคายจังเลย
แอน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 
แข็งนุ่ย
แอน
โอ้
โอ้สองสแต็กแล้ววะ เหล็กเหล็กคนเหล็ก
เดี๋ยวไอ้นี้ก่อนนะ ค่อยค้าง เป็นไปได้
ฐานที่เหลือมึงเก็บให้หมดตามสบาย
ก็เหมือนกูขยันเก็บงานแล้วนะ
เจอเหล็ก
นี่6ก้อน
ตามกูยังไง
<laughs> เดี๋ยว
คุณเหล็กเหรอ
เดี๋ยวครับน้องๆ
ไม่กูยังไม่ขุดเลยกูเคลียร์นี่กูยังไม่รู้ข้าง หรืออันที่กูปิดแล้วนะ อันที่กูปิดไว้แล้วน่าจะไม่เหลือแล้วนะ กูมั่นใจว่าที่กูปิดคือไม่เหลือ
แต่ว่า
หรือคือถ้าเหลือไว้คือตาบอดจริง
10 ต้นปลูกข้างบน
กูทิ้งเลยดีวะ
ขนแกะเก็บไว้
ทำไม
สลาม
กระดูกเก็บไว้
ตาบอด
ทอดที่ตัดขนแกะเก็บไว้
กูข้ามไป การไฟแนนซ์
สติ๊กมีอีก2พรั่วได้ละเสียน
ตั้งไฟแนนซ์ ฉากทราย
นี่สำรวจตรงนี้เลย
ตรงไหน
มันเรื่องเป็นรู แอน
ตรงไหน
มันแหว่งตรงนี้
เหรอ
ทางแหว่ง
ไม่รู้อะ
มันชื่อใหญ่อยู่นะเนี่ย
โอ้แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูก็ไม่รู้ว่าแต่กูไปแล้ว
มันมากหรอแสดงว่า
ถ้าจะนอนก็บอกนะ
โอ้ ยาว
จะขึ้นไปอยู่บนโลกภายนอกแล้วตอนนี้
เออมีชั้นเดียวกูด้วยวะ
ขึ้นไปเอาของ ไปหาของ
โอ้ยเหี้ย โชคตาย แอนชิบหายแล้วมันบล็อกทางออกกู
ทำไม
กูหาทางออกไม่เจอ
ออกทางเดิม หรือถ้ามึงทุบไปที่กูวางไว้ก็ช่วยวางกลับด้วยกูได้รู้ ที่ไหนวะ
อืม
ทางเข้าบลูทูธแม่งไม่ได้ใช้
โอ้เชิด
เดี๋ยวนี้ไม่สำรวจด้วย มันตันเหรอวะ เอาเหอะมันมีเด็กอยู่เยอะ ของกูเต็มแล้วตอนนี้
สู้ๆนะ
โอ้น้องหมู กดยาว
แฟนทอมนี่มันเกิดได้ไงนะมึง
เกิดถ้าเราไม่ได้นอนแบบประมาณคืนสองคืนได้
ไม่ใช่คือสองคืออะไรคือเลยแหละ
มันอยู่ซ้ายนะ
ไม่แบบ ก่อนที่จะเกิดอะแบบตอนกำลังเกิดอะ
เฮ้ยเหี้ย กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
กลัวแล้ว โอ้กลัวโลกสี่เหลี่ยมเนี่ยนะ
กูกลัวลูกซอมบี้ไอ้สัส แม่เหี้ย
โลกสี่เหลี่ยม
กูกลับมาทางเดิมได้เฉย
เพื่อแม่ก็ลองโหลดมอดไอ้นั้นดูดิ
ไอ้ซอมบี้ใช่ไหม
อ่า ไอให้ซอมบี้เป็นเพศหญิง
โอเคได้จัดไป
<laughs> ไปหาโหลดดูดิ
ครูครูครู
มาที่ไหน ลงเข้าไป
ครูครับ ครู เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
โอ้ไงสัสเปลืองชิบหายเลย
ทำไมอ่ะ ไม่ไงก็เดี๋ยวจะทุบไง
มาแล้วมาแล้วขอบคุณขอบคุณ กูว่านี้มันบอกไว้แล้ว
กู
เฮ้ยกูผ่านมา
อืม
กูสปาว
เดี๋ยวเล่นอีกทีเทอมหน้านะ โอเคไหม
อะไรอะ
ก็คือถ้าเล่นวันสอบอ่ะ อีกทีก็เทอมหน้า จริงไหม
กูเข้ามาสำรวจแล้ว ให้กูเจอทางให้พวกเราได้สำรวจแล้ว
ก็คือ โอ้จบแล้วค้าง
อ้าวเหรอ
มาเมื่อกี้ค้างชั่วคราว
วิ่งไหม
มันต้องเข้าเหมืองแน่เลยกู
แน่นอน ไอ้เชี่ยกินได้วะ
ทำไม
กินเห็ดดีไหม
มึงจะเก็บอะไรอ่ะ อันนี้
บล็อกดินสำคัญมากนะจ๊ะทุกคน
ใช่ไหม
แล้วก็โตอ้อยนะ
ไม่
รู้จักเป็น
มึงบีบอัดดิโครงต้องเยอะกว่าเป็นบล็อกดิ มึงก็เอาโครงเป็นบล็อกเลย
อะไรอะ
เออเนาะ โอ้ครับกู ไม่มีไม้ใช้ขุดออกมาแล้ว
โอ้นี่คืออะไรวะ ต้องสีเขียว
โอ้ยใกล้มืดแล้ว
เกียนอน
ไม่นะกูนอนไม่ได้มันมีซอมบี้เยอะไปกู
มาขุดดินนอกบ้านเนี่ย
โอ้โห
เออ
เพชรเป็นแรกในชีวิต
มา
เพชรเป็นแรกในชีวิตกู
ก็
โล่งทีเดียว นะครับน้องๆ
ไม่ใช่ชีวิตในเกมนะไม่ใช่ชีวิตแบบตั้งแต่เคยเล่นมาแต่ในเนี้ยในเกมเนี้ย
เมื่อกี้นี่เหลือ
ในเกมนี้เนี่ยมึงไม่เคยหา diamond เลยอ่ะ
เกม ตาเล่นเกมนี้
คือแบบไม่เคยหา diamond เลยในเกมนี้เข้ามาเอาชีวิตรอดแล้วก็ลบเกมงั้นเหรอ
โอ้เสียดายต้องถุงลาวาทิ้งว่ะ
โอ้เสียดายว่ะซื้อมาฟรีๆเปล่า
กูไม่ทำลาว ตอนนี้ลาวายังหาแหล่งอื่นได้อยู่
ๆมืดแล้วครับน้องๆ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนอนด้วยไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวจะไปนอนด้วยกัน
เอออัดเห็ดเป็นบล็อกแล้ว อัดเห็ดเป็นบล็อกแล้ว
ไม่ต้องอ่านไม่กูทิ้งเถอะ กูไม่เอาเพชรได้ไหมของเต็ม ทิ้งเพชรนะทั้งนั้น
เอาโยนลงลาวาเลย
เอาเหรอของเต็มอ่ะเสียดายทิ้งเพชรแล้วกันทั้งนั้นไม่อยากทิ้ง สติ๊ก
ทิ้งเลย ถ้าแน่
อยากจริงๆหรอกนะ
แร่เพชรก็เท่านั้นเว้ยไม่มีอะไรหายากเท่าอันนี้แล้ว
อะไร
Netherrack
เอ่อ dungeon ไม่ใช่ dungeon ดิ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
Nether
เออ Nether
หายาก
ทำไมอ่ะ
Netherrack เป็น <coughs> แร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้ตอนนี้ นอนได้แล้วหนุ่ม
มันอยู่ข้างๆสลามอะนอนอยู่ข้างสลามได้ปะ
ไม่ได้
เรื่องข้างสลามเหรอ
เตียงหาย
อะไร
แน่นอน
แอนนอน
นอนแล้ว
นอน
นอนแล้ว
ยัง
สลบนั่นแหละเหมือนเลย
มึงยังไม่นอนไอ้เหี้ยมืด
ไหนโอ้ นอนนานแล้ว
กูมีปูนพยาน
ไม่ นี่คือฟาร์มของข้าพเจ้านะครับ
เหี้ย โอ้ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
แต่พอไหมวะ
เนี่ยมันมีวะ มันตันวะ
เที่ยวไม่ตันหรอกโคตรใหญ่
เออไม่งมีที่ใหญ่จริงว่าไหม
แต่ก็ตันอยู่ดีอะ ไปทางมานะ มันต้องมีสิ้นสุดแหละแต่มันอยู่แค่สิ้นสุดของมัน ซึ่งกูสำรวจเกือบจะสิ้นสุดแล้ว
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน เป็นโซน
ขุดมาตั้ง2 ชั่วโมง แค่ห้องห้องเดียวโคตรใหญ่ขุดมาตั้ง2 ชั่วโมงคุ้มป่าวะ
อู้แป๊ก แป๊ก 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 แป๊ก
โอ้ยใช้ดินโคตรเยอะเลย
แป๊ก เห็นไหมไม่แป๊กสักทีแป๊ก
แป๊กทำไมต้องแป๊กมันเพลงไม่ใช่เหรอ
เพลง เพลง เออดีไอ้สัตว์แม่งไม่ต่อ
เพลง
ก็ดีก็
โอ้ยดิน3 กองยังไม่พอ
มึงทำไมเสียงเกมกูไม่มีเสียงวะ
ปิดเสียงไง
เปิดอยู่
เฮ้ยปิดอยู่
อ้าวไอ้เหี้ย หลอนแล้วไหมล่ะกู
ต่อข้างบนก่อนนะ
หาทางขึ้นได้แล้วอ่ะ
กูทิ้งทองได้ไหม
พอใจแล้ว
เกิดอะไรข้าง
โอ้ชิดล่วงอีกละ
แต่
ต่อจากข้างล่างก็ได้วะ
อะไร
คือมึงถ้าเกิดมาคิดดูทีหลังอะว่าถ้าเกิดมึงตายแล้วของมึงเสีย เพลง เพลง
เอาจริงไหม
อะไรวะ
เข้าอยู่ในเหมืองลึกแล้วที่มีเพชรอยู่ในตัวแล้วก็แบบโคตรเสียดายมากเลยก็ตาย
ไม่เท่าอันนี้มีของครบหมดแล้วเราไปลงไอ้น่าเอนเดอร์แล้วตก
โลก
<laughs>
อุ้ยเกือบมองหน้า Enderman
มองเลย มองปุ๊บจะรักในทันที
กูจะตายทันทีเลยแหละไอ้เหี้ย
กดเพื่อเลยเหรอ
สองครั้งก็ตายแล้วไอ้สัตว์
ไม่ได้ใส่เกราะไง
คาบของมาหน่อย
เออ ไม่ครับขอใช้วะ เออก็คิดว่า
ใช้ของดีๆแต่ไม่มีเกราะ
เออของดีทุกอย่างนั่นตัว
พอแล้วเหรอ
ใครอยู่ข้างบนวะกลางคืนยังรู้
โอ้ โอ้โอ้ตัวเอล
อู้ยเกือบตีแล้ว
โอ้สุดยอดไปเลย
เกือบแล้วชีวิต
โอ้ขาดโคตรเยอะเลย
อะไรอ่ะ
ดินขาดโคตรเยอะเลย ขุดตรงนี้เป็นไรปะวะมีหินเยอะ เอาหินมาแทนดินดีกว่า
เออ
มีดินอยู่ใต้ไอ้นั่นไงใต้หิน แทนได้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้แต่ที่สวยก็ได้
ได้ดิ มีดินโผล่นี้ขี้เกียจขึ้นไปข้างบนไง แม่ต้องใช้เป็นประโยชน์
อ้ากูเสียวตีโดน Enderman จังเลยวะ เดี๋ยวก่อนนะกูขอทำก่อน
ขาก่อน
พูดเรื่องนี้พูดเยอะเลยดิ
ฮันแน่ กล้ามากเกอ
เฮ้ย
กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกคนจะรู้นะพวกคุณ
no
ไม่นะแอน
อีกเครื่องนึงไว้ทำอะไร
ที่นี่ก็สวยสี
ฮัลโหลแม่ ครับ
อ่อนที่ดูมา
อ่านหนังสืออยู่
อ่อนที่อะไร